สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีอาการช็อตทางฝั่ง converter นะครับ ช็อตทางฝั่ง DC ในเบื้องต้นเนี่ย ผมแนะนำ ให้ลูกค้าเขาทดลองซ่อมเองนะครับ ลูกค้าเขาก็ลองแล้วแต่ว่า ไม่สำเร็จนะครับ ข้อมูลที่ลูกค้าก็แจ้งมาเนี่ยก็บอกว่า ทดลองถอด MOSFET ทางฝั่ง converter ออกหมด ทั้งสิบตัวแล้ว มันก็ยังช็อตอยู่ นะครับ ก็เลยต้องส่งมา ก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าลูกค้าเขาประกอบ เขาใส่ MOSFET มา หรือเปล่านะฮะแต่ว่ามีอะไร ที่ลูกค้าเขาใส่ซองใส่ถุงซิปมาเนี่ยมี MOSFET สามตัวกับตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์เนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูภายในกัน นะฮะ อาการช็อตทางฝั่ง DC Converter ถอด MOSFET ออก ทั้งหมดแล้วก็ยังช็อตอยู่นะ มาดูกันว่ามันมีปัญหาที่จุดไหน ครับก็จัดการรื้อตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับ MOSFET ทั้งหมดเนี่ยในตอนแรกลูกค้าก็ถอดออกแต่เขาใส่กลับคืนมา ทั้งทั้งสิบตัวแล้วนะครับ แต่ว่า มี สามตัวเนี่ยลูกค้าเขาเปลี่ยนมา มันเป็นเบอร์สิบอ่าเดี๋ยว ยี่สิบ อ่าสิบสอง พี สิบสอง พี สองศูนย์ อ่าซึ่งตามสเปคเบอร์นี้ มันเอามาแทนไม่ได้นะครับ อ่า ตามสเปคมันรับ กระแสได้แค่หกแอมป์เท่านั้นเองนะฮะรองรับแรงดันได้สองร้อยโวลต์กระแสหกแอมป์ซึ่ง อ่ามันรับไม่ไหวหรอกนะครับ ถ้าเอามาใช้งาน แทนของเดิมเนี่ย นะครับ แค่หกแอมป์เนี่ยเดี๋ยวก็พัง ก็เดี๋ยวต้องถอดออกนะฮะไอ้สามตัวเนี้ยที่ผมเท่าที่ผมลองเช็คดูมันไม่ช็อตนะ อ่า เดี๋ยว ถอดไอ้ตัวที่ใส่มาทั้งสามตัวนี้ออก เอาของเดิมใส่แทนนะครับ อาจจะต้องถอดออกมาใหม่ทั้งหมดนะเดี๋ยวผมต้องถอดออกหมดเลยดีกว่านะครับทั้งทั้งหมดเลยเอามาเช็คทุกตัวนะครับเดี๋ยวใส่ใหม่เพราะว่า ลูกค้าใส่มา มัน เบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียงนะ นี่นะครับไม่ไม่ได้ มันไม่ตรงนะฮะเวลายึด เวลาขันยึดขันอะไรมัน มันมันจะ คือมันไม่แน่นหนาไม่สวยงามนะเดี๋ยวผมถอดใหม่ทั้งหมดเลย นะครับแล้วเดี๋ยวถอด MOSFET ออกแล้วลองตรวจเช็คดูว่าอ่าพอถอด MOSFET ออกแล้วเนี่ย ฝั่ง ดี ซี ที่มันยังช็อตอยู่เนี่ยมันช็อตจุดไหนนะครับ ครับผมก็ จัดการถอด MOSFET ออก หมดทุกตัวนะครับทั้งหมดสิบตัวนะ แล้วก็ ทดลองจ่ายไฟ ดี ซี เข้าที่ตัวเครื่อง นะครับกดจ่ายไฟเข้ามาแล้วเครื่องไม่ช็อตนะครับ อ่านี่นะฮะตัวเครื่องก็สามารถเปิดติดได้ปกตินะครับ ก็ ไม่รู้ว่าตอนที่ลูกค้าเขาซ่อมเองเนี่ยก็บอกถอด MOSFET ออกหมดทุกตัวแล้วเครื่องยังช็อตอยู่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเนาะนะครับแต่นี่ผมถอดออกหมดเลยนะ อ่าตัวเครื่องก็ไม่ช็อตนะครับ อ่าผมได้ทำการเช็ค MOSFET ทั้งสิบตัวเนี่ยนะฮะในจำนวนสิบตัวเนี่ยมันมีเสีย อยู่ห้าตัวนะครับเสียหายอยู่ห้าตัวนะ ก็คือ อ่า อ้าวห้าตัวนี้นะไม่ใช่ห้าตัวนี้ห้าตัวนี้คือ คือตัวที่เหลืออยู่ตัวที่ไม่เสียตัวที่เสียคือห้าตัวนี้นะครับ ซึ่ง อ่า MOSFET เดิมห้าตัวเนี่ยจริงๆมันไม่น่าน่าอาอาจจะมีเสียแค่ตัวเดียว แต่ว่าที่เสียหายทั้งหมดห้าตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็น การทดลองจากลูกค้าที่ลูกค้าลองซ่อมเองนะทำให้ MOSFET เสียหายหลายตัวนะครับในส่วนของ MOSFET สามตัวที่ผมบอกในตอนแรกว่า ที่ลูกค้าใส่มาเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะสเปคมันแค่หกแอมป์นะฮะสเปคสามารถทนกระแสได้แค่หกแอมป์เท่านั้น นะครับ เอาไปใช้เอาไปใส่ เอาไปรันก็ จะพังง่ายๆเลยนะตอนนี้ นะครับก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยน MOSFET นะครับ ก็คืออันนี้มันเหลือห้าตัวแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเนี่ยนะครับต้องเปลี่ยนอ่าทั้งหมดหกตัวนะครับ อ่าทั้งหมดหกตัวนะก็จะมีของเก่าสี่ตัว อ่าใส่ของใหม่หกตัวเพราะว่า MOSFET มันทำงานเป็นคู่ๆนะครับ ก็ อ่าอันนี้คือหนึ่งคู่นะฮะสองคู่นะครับ ในส่วนที่เหลือเนี่ยก็ ที่ต้องเปลี่ยนหกตัวเพราะว่าเพื่อที่จะให้มันเข้าคู่กันนะฮะถ้าเราเปลี่ยนแค่ห้าตัวเนี่ยนะครับ ไอตัวใหม่กับไอตัวเก่าที่เหลือเดี๋ยวมันจะทำงานได้ไม่ราบรื่นนะฮะก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งหมดหกตัวนะครับ MOSFET ทางฝั่ง converter นะ อ่าก็เดี๋ยวผม ก็ดำเนินการ เปลี่ยน ติดตั้ง MOSFET ตัวใหม่ ทั้งหมดนะหกตัวแล้วก็ตัวเก่าสี่ตัวกลับเข้าที่นะครับแล้วเดี๋ยวมา ดูกันว่ามันจะกลับมารันได้หรือเปล่านะครับ ครับ ติดตั้ง MOSFET กลับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมี ตัวนี้ของใหม่นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอันนี้เป็นของเก่าของลูกค้าที่ยังไม่เสียอีกสี่ตัวนะฮะ ครับเดี๋ยวมาทดลองเบื้องต้นกันดูนะครับว่า ตัวเครื่องจะรันได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็ ผมจะจ่ายไฟ DC ที่สามสิบแปดโวลต์นะครับ ลูกค้าเขาใช้แผงที่มีแรงดันสามสิบแปดนะผมก็ทดสอบ ที่ แรงดัน แผงที่ลูกค้ามีนะครับ กระแส limit ไว้ที่สามแอมป์นะฮะก็เดี๋ยวทดลองเปิดเครื่องรันดูนะครับ โอเคนะฮะเครื่องเริ่มรันแล้ว มาดูกำลังวัตต์กันนะครับ ก็สามสิบแปดโวลต์นะกำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าวัตต์นะ ประมาณนี้นะฮะเก้าสิบ เก้าสิบแปดวัตต์นะครับ อ่ะโอเคนะฮะตัวเครื่องก็ สามารถรันได้ปกตินะครับ ครับก็เดี๋ยวประกอบ กลับเข้าที่นะฮะแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะปกติหรือเปล่า ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย ทีนี้มาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ผมจะตั้งแรงดันที่สี่สิบโวลต์นะครับ กระแสของ power supply ปรับไว้สูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้นะครับอยู่ที่สิบแปดแอมป์ ทดสอบรันกันเลยนะครับ ที่แรงดันสี่สิบโวลต์กระแสสิบแปดแอมป์ถ้าตัวกริดไททำงานได้ปกตินะครับมันจะอยู่ประมาณได้กำลังวัตต์อยู่ประมาณห้า ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยเก้าสิบประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกำลังวัตต์นะครับ นะครับได้สูงสุดอยู่ ราวๆห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ อ่าก็ ตัวกริดไทก็สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อ่ะครับก็สรุป ผลการซ่อมนะฮะกริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ตัวสีเงินตัวนี้นะครับ อาการที่เสียก็คือ DC Input ช็อตถึงกันนะครับ ลูกค้า ได้ดำเนินการแก้ไขด้วยตัวเองแต่ไม่สำเร็จนะครับ ก็ได้ส่งมาให้ผมซ่อมนะฮะตัวเช็ค พบว่ามี MOSFET นะครับ MOSFET ช็อตอยู่ ห้าตัวนะครับ ก็ ทำการแก้ไข เปลี่ยน MOSFET ใหม่นะฮะ ตัวเครื่องก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ครับก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ